ไม่ได้ไม่ได้เฮียไม่ใช่พี่ชายโบ
ไม่ เว้ย
เราไม่เคยทำตำป่ามาก่อนเลยนะคะเราจะใช้เส้นหมูยอนะคะซึ่งหมูยอในวันนี้นะคะเราจะนำ
เขาไปทำเส้นนะคะแล้วก็เอาไปทอดให้กรอบนะคะจากนั้นก็จะมาเป็นเส้นนะคะแล้วก็คลุกกับความเป็นส้มตำนะคะวันนี้อร่อยแน่นอนเป็นตำถาดนะคะ
ว่าแล้ว
เล่นอยู่นั่นแหละ
จะบอกว่าเด็กฉลาดคือเด็กที่ขี้สงสัยใช่ป่ะแต่พวกเราคืออะไรป่ะที่สงสัยแต่ไม่หาคำตอบ
หนองไม่กินไอ้หนอง
ดูไรเราให้ทุกทีนะ
อุ้ยใคร
ใคร
Bowkanyarat เย้
ฝั่งนู้นก็คือนกน้อยที่โผบินนะครับกำลังบินอยู่นะฮะ
บินถลาเลย
เมื่อวานบินมัน <laughs>
เฮ้ยขออินเสิร์ตบ้าง
โอเคค่ะทุกคนในวันนี้นะคะเราก็ขอเปิดเลยนะคะคลิปตรงนี้นะคะจะบอกว่าวันนี้เป็นเมนูที่อลังการงานสร้างมากเลยนะคะเป็นหมูยอนะคะจาก
ส.ขอนแก่นคือวันนี้นะคะเป็นหมูยอที่เราเนี่ยจะเอามาทำเป็นพวก
ก็มันจะเป็นแบบนี้
โบก็ไม่ยอมเหมือนกันนะทำไมอะ
วันนี้นะคะโบก็จะเปิดคลิปนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่ยิ่งใหญ่อลังการมากเพราะว่าเราจะทำตำป่าเพราะช่องเราคือไม่เคยทำตำป่า
ช่องโบไม่เคยทำตำป่าเลยแล้วก็
เนื่องจากช่องเฮียเนี่ยขาหมูเนี่ยเราต้องเอาไปทอดในน้ำมันที่ร้อนที่สุดเพราะว่าถ้าขาหมูแล้วไปทอดที่น้ำมันที่ร้อนเนี่ยมัน
ช่องโบไม่เคยทำตำป่าเลยแล้วก็วันนี้นะคะโบทำตำป่าแต่ว่าไม่ได้ใช้เส้นมะละกอทุกคน
ขาหมูมึงนี่ยิ่งใหญ่มาก
แม่ต้องหาหมอจริง
เฮียพูดอย่างนี้ไม่ได้ตบปาก
เฮ้ยอะไรอุ้ยโบตบพี่ชายคือบาป
ไม่ได้ไม่ได้เฮียไม่ใช่พี่ชายโบ
ไม่ เว้ย
ไม่ถ้าบ้านเราพูดอะไรไม่ผิดเฮียไล่ให้แม่ไปหาหมอได้ไงมันเป็นลาง
หาหมอแปลว่าอะไรหาหมอมันไม่ได้แปลว่าเราต้องไม่สบาย
มัน ลาง เฮียแช่งแม่
ไปหาหมอเพื่อที่จะบอกหมอบอกว่าเราแข็งแรงดีแล้วนะหมอ
ไปหามาแล้ว
นี่ไม่มีอะไร
มันขนาดแถวทั้งแถวแบบโอ้โห
ก็ ทำไมอ่ะ
แม่เฮียมันแช่งให้แม่ไปโรงพยาบาล
เฮ้ย
ทุกคนคะสวัสดีค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็มาเปิดคลิปนะคะวันนี้ขอเปิดคลิป2รอบนะคะเพราะว่ามันมีคนกุนอยู่นะคะทุกคนก็ในวันนี้นะคะเดี๋ยวเรานะคะโบแจ้งคุณตำรวจนะ
แจ้งเลยเอาเลยเฮียอยู่บ้านนี้5/20
5/20นะคะโบจะให้ทุกคนนะคะมารวมถึงขโมยด้วยนะคะ โอเคทุกคนก็ในวันนี้นะคะเราไม่เคยทำตำป่ามาก่อนเลยนะคะแต่ว่าเราทำเป็นพวกแบบตำปูปลาร้านู่นนั่นเยอะมากและในวันนี้นะคะตำป่าที่เราจะทำเนี่ยเราจะใช้เส้นหมูยอนะคะซึ่งหมูยอในวันนี้นะคะเราจะนำ
เขาไปทำเส้นนะคะแล้วก็เอาไปทอดให้กรอบนะคะจากนั้นก็จะมาเป็นเส้นนะคะแล้วก็คลุกกับความเป็นส้มตำนะคะวันนี้อร่อยแน่นอนเป็นตำถาดนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะเราจะใช้หมูยอของอะไรไปไม่ได้นะคะนอกจาก ส.ขอนแก่น ทุกคนส.ขอนแก่นนี่คือขึ้นชื่อเรื่องหมูยอเลยนะคะไม่ใช่หมูยออย่างเดียวทุกคนวันนี้เรามีแหนมด้วย คือส.ขอนแก่นเนี่ยเขาก็จะมีหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นหมูยอไส้กรอกอีสานหรือว่าเป็นแหนมนะคะซึ่งวันนี้เราก็เอามาใช้ด้วยนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยนะคะว่าวันนี้มีขั้นตอนอะไรบ้างค่ะ และนี่นะคะตอนนี้ก็คือเรากำลังจะทำเส้นนะคะเป็นเส้นหมูยอนะทุกคนแล้วก็หั่นลงไปแบบนี้เลยนะคะจะบอกว่าที่เราเลือกเป็นสอขอนแก่นนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าสอขอนแก่นเนี่ยคือยืนหนึ่งเลยนะคะเรื่องหมูยอและที่สำคัญนะคะหมูยอของเขาเนื้อแน่นเด้งแล้วก็อร่อยมากแต่ว่ามันจะมีแบบเหมือนเป็นพริกไทยเนี่ยทุกคนเห็นปะพริกไทยเล็กๆเลยนะแฝงอยู่ตามตัวของหมูยอนะคะโบบอกว่าโบชอบมากเลยนะเพราะว่าแบบพริกไทยไม่ได้เป็นเม็ดใหญ่จนเกินไปเวลาเรากัดแล้วมันจะไม่ได้รู้สึกแบบอ้อยอะไรอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกแบบว่า smooth แล้วก็อร่อยแล้วก็ที่สำคัญนะคะทานเข้าไปคือกลมกล่อมเลยนะคะทุกคนแล้วก็สายยำนะคะห้ามพลาดนะคะเมนูนี้เอาไปทำตามกันได้นะเราลองเปลี่ยนแบบจากเส้นขนมจีนกลายเป็นเส้นหมูยอก็น่าสนใจนะทุกคนนี่เราหั่นแบบนี้แต่น้องๆที่ดูอยู่ทางบ้านคือระวังมือกันด้วยนะคะและที่สำคัญอุ้ยขอบคุณมากเลยเป็นลุงที่รู้ใจคือลุงน้อยเนี่ยทุกครั้งที่เดินมาจะเดินเอาน้ำมาให้ลุงน้อยคือลุงที่
โบหันตรงนี้เหลือกี่ชั่วโมงละ
ประเสริฐมาก ล่ามแปลนิดนึง
ไม่โบหันกี่ชั่วโมง
โบทำต้องทำเส้นม้ามันต้องละเมียดละไมทำเส้นนะนึกถึงสอขอนแก่นนึกถึงอะไรคะ
น้องเป็นสาวขอนแก่น
ยังบ่เคยมีแฟน นึกถึงสอขอนแก่นนึกถึงอะไรคะ
นึกถึงหมูยอค่ะเพราะว่ามาเป็นแฟนของเขาชอบกินมากเลยหมูยอเนี่ย
ใช่
คือมาไปถึงนะมาจะไปซื้อน่ะมาจะตรงไปที่ห้อนี้เลย
ไปซื้อที่ไหนได้บ้าง
โลตัสบิ๊กซีเซเว่นก็มีนะอันเล็กๆ
เฮ้ยอันนี้แบบไม่ได้บอกอะไรแกเลยนะแกรู้จริงเพราะว่าแกทำกับข้าวแต่จะบอกก่อนนะคะว่าสอขอนแก่นนะคะมั่นใจได้เลยว่าของอร่อยแล้วก็ได้คุณภาพแน่ๆจริงๆค่ะทุกคนดูเส้นเหนียวหนึบมากเนี่ยดึงก็ไม่ขาด
อ่ะพอมาซื้อ
มาดึงเอง
ดึงอันนี้ดึงจริงนะ เฮ้ยดึงจริงทุกคนหลังจากนั้นนะคะเราก็ทำไปให้เส้นเยอะๆเลยจะมีแบบต้มนะคะแล้วก็จะมีแบบเส้นนะคะในส่วนของเส้นเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดนะทุกคนและนี่นะคะคือขั้นตอนการต้มหมูยอของเรามีแบบทอดด้วยแล้วก็มีแบบต้มด้วยนะคะนี่เอาลงแล้วนะคะนี่ โอ้โห โอ้ยอร่อยมากมันหอม
อันนี้อร่อยละ
มันกรอบแล้วมันหนึบข้างในแบบโคตรอร่อยแบบโคตรขอใช้คำหยาบเลยอร่อยมากทำยังไงจิ้มกับซอสมะเขือเทศก็อร่อยอะ เราทอดเสร็จแล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะมาทำตำป่ากันค่ะ ไม่มีคำว่าปราณีนะคะสำหรับพริกในวันนี้ใส่เข้าไป2 3ค่ะ
ไม่เยี่ยวนะ
นี่ค่ะมะนาว
หัว
ผงนัวน้อยๆ ผักกระเฉดนิดหน่อย
รู้ป่าวว่าตอนเด็กๆอยากเป็นคนขายส้มตำมากเลยเห็นแกทำแบบนี้แล้วน่ากิน
คือจะบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะคะใครที่อยากจะทำนะคะทุกคนต้องดูดีๆนะคะหั่นข้างนอกก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะปลาร้า นี่ ใส่ นี่นะคะถั่วงอกนะคะแล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันจากนั้นนะคะใส่มะละกอลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันเหมือนเดิมนี่ประมาณนี้ไม่ใส่เยอะนะทุกคนใส่ประมาณนี้ เรียบร้อยตำป่าของเราไม่มีหน่อไม้วันนี้
ทุกคนสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Bowkanyarat และผองเพื่อน
คือมันแก test ไมค์1 2 3 4 1 2 3 4แล้วแกก็นับไปถึง40แล้วแกบอกว่า
เอายังเอาเลย
ไปแล้วนะ
เออ
ค่ะ
ทุกคนตื่นเต้นมากลุงน้อยรู้เปล่าว่าเส้นนี้คือเส้นอะไรให้ลุงน้อยกินแล้วให้ทายว่าเส้นอะไร นี่
เส้นปลา ตาย
หนึบๆดีนะ
เส้นอะไร
เส้นใหญ่
ไม่ใช่
เส้นหมูยอ
ถูกต้อง
หมูยอของสาวขอนแก่น
สอขอนแก่น
ของเขานี่อร่อยทุกอัน
ทุกคนต้องไปทำกินกันนะเมนูนี้เมนูนี้คือเมนูที่แบบคิดได้ยังไงอะอร่อยมาก แหนมอร่อยมากเลยไม่เปรี้ยวมาก ทุกคนเส้นมาอร่อยมากเพราะความจริงอะทำก๋วยเตี๋ยวได้นะเคยเห็นก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาปะก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาทำได้เลยก๋วยเตี๋ยวเส้นหมูยอหมูยอทำอะไรอีก
ทอดต้มผัดกะเพรา
โอ้โหผัดกะเพราตอนนั้นเราผัดกะเพราขายลูกค้าสั่งแต่ผัดกะเพราหมูยอ
ใช้หมูยอของอะไร
ขอนแก่น ออกอะไรก็ไม่รู้
อร่อยมากดี
อร่อย
จะบอกว่าเคยกินสตอหรือป่ะใครที่กินสตอต้องผ่าก่อนนะเคยเจอหนอนในนี้หรือป่ะ
เฮ้ย
ไม่งั้นคุณอาจจะกินหนอนเข้าไปได้
ว่าแล้ว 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 มันจะเตือนอยู่พอดีว่ามันจะหล่นนะ
เล่นอยู่นั่นแหละ
เละ
โอ้ยยังไม่ขาดคำเลย
ไม่ได้เป็นห่วงรักมันห่วงชาม
น้อยเหมือนโดนยิงเมื่อกี้
ไม่มันจะหล่นอยู่แล้วหนูก็จะถามอยู่
มาไม่บอกอ่ะ ติดใจเส้นหนึ่ง
นึกถึงสาวขอนแก่นต้องนึกถึงเพลงอะไรมั่ว
น้องเป็นสาว
ขอนแก่นยังบอกเคยมีแฟน
เกิดทันเหรอ
ทันนี่เพลงนี้ดังอะไร
ใครร้อง
ไม่รู้
ใครร้องนะ
จะบอกว่าเด็กฉลาดคือเด็กที่ขี้สงสัยใช่ป่ะแต่พวกเราคืออะไรป่ะขี้สงสัยแต่ไม่หาคำตอบ ถ้ากลับไปเป็นวัยรุ่นได้จะทำอะไรอย่างแรก
เก็บตังค์อย่างเดียว
ก็จะใช้ชีวิตได้คุ้มอ่ะ
แล้วอยากทำอะไรที่สุด
อยากมีบ้านสวน
ก็อยากอยู่ในป่าจริงนะแต่พอไปอยู่จริงร้องไห้
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
เขาบอกเขาอยากอยู่ในป่าใช่ไหมไปส่งไปอยู่ที่ป่าปะบินอ่ะทุกอาทิตย์ก็จะไปเที่ยวหากันพอไปแกก็เฮฮาปาร์ตี้หรอกแกก็สนุกซื้อของไปให้พอกลับกันหมดตกกลางคืนนั่งในห้องกอดเข่าเลย
ถ้าไม่มีโจรอ่ะจะกลัวผีไหม
โอ้ยยังป่านนี้แกก็ยังอยู่แต่มันน่ากลัวจริงอ่ะคืนนี้ไม่มีคนเลยอ่ะ
ไม่กลัว วัง ทับลานเพื่อนๆเคยไปแล้วป่ะ
คือตายได้ทุกเมื่อจริงนะ
วังน้ำเขียวอ่ะ
ไม่ต้องบอกก่อนว่าจะอยู่คนเดียวถ้าเกิดโจรเอามีดมาแล้วปล้นแกคือจบเลยนะ
อร่อยจริงว่ะ
หมูยออร่อยมาก
สอขอนแก่น
จะบอกว่าถ้าทุกคนเอาไปทอดอ่ะก็เอาไปลวกอ่ะ
ซื้อทำไมล่ะ
texture ต่างกันมากนะทอดมันจะแบบกรวบกราบอ่ะแต่ถ้าเกิดเอาไปลวกอ่ะเฮ้ย feel หนุบเด้ง อร่อยอ่ะเมื่อกี้คือทำส้มตำอยู่เราเจอหนอนกลัวเลย
นั่นแหละเขาเรียกผักปลอดสารพิษ
มวยเห็นไหมล่ะที่เราปลูกถั่วฝักยาวไว้ที่
เราเล่น
เออใช่
ไร่อะโบไม่ตรงอย่างนี้นะ
มา
คดไปคดมามันไม่ได้โดนยา
งอ ใช่
เวลาโบไปซื้อนะมันจะมีผักกองสวยนี่กองนึงอันนี้กองนี้กองนี้มีหนอนอะกองนี้มีสมมติอะใบผักคะน้ามันจะมีรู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 กับอันนี้ที่วางอยู่อะอันนี้มีรูอันนี้ไม่มีรูโบจะเลือกซื้อไหน
คือของ
ไอ้ที่ไม่มีรูก็นึกว่ามันสะอาด
อันที่มีรูอ่ะรีบซื้อเลยไม่มีสารเพราะ
อ๋อ
ปลอดสาร
ว่าถ้ามีสารหนูไอ้
ถ้ามีสันหนู
หนองไม่กินไอ้หนอน
วิ่งเข้าใส่
ป้าสวัสดีจ้าป้ากินหมูยอไหมหนูซื้อหมูยอมาเยอะแบ่งไปไหมได้ของอะไรเพชร
ยังก็
สอขอนแก่นสอขอนแก่นป้าพูดก่อน
ขอนแก่น
<laughs> โอเคขอบคุณค่ะป้า
ขอนแก่นอร่อยใช่
ใช่
เดี๋ยวนะหมดแล้วเนี่ย
เห็นไฟปั๊บขึ้นปุ๊บนะ
เรื่องราวของผักกระเฉดคืออะไรบ้าง
ไปตลาดดอนหวายมาแล้วคนนี้ก็นั่งกินข้าวอยู่กับแม่มันจะติดริมน้ำใช่ปะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรปะมียายเอาใบพายที่พายเรือมากระทุ้งขาม้าสะกิดครั้งแรกไม่หันครั้งที่สองแรงขึ้น
ตีเลย
หันปุ๊บอะไรป้าช่วยซื้อผักกระเฉดหน่อยแล้วแกก็มีแค่กระมังเดียวเป็นผักกระเฉด
ทั้งเรือเลย
แต่แก่มาก
อุ้ยแต่ผักกระเฉดแกอ่อนมาก
แต่น่ากินอ่ะแล้วเนี่ยเป็นคนกินชอบกินผักกระเฉดเขาบอกป้านับมาให้หมดเลยเสร็จแล้วเราก็ไม่รู้ไงว่าคนอื่นอยากซื้อด้วยมีโต๊ะข้างอยากซื้อด้วยก็เลยบอกไม่เป็นไรค่ะให้
อ่อน
เพราะว่าผักกระเฉดก็ปาเข้าไปเท่าไหร่ละ4 ถุงหิ้วไม่ไหวจะไปซื้อของต่อเลยขนกลับได้แค่2 ถุง
เรายังสัญญากันเราบอกว่าม้าอย่าเพิ่งซื้อของนะ
เราอุตส่าห์แบบคือถ้าใครรู้ว่าไปตลาดน้ำอ่ะ
save ตัวเอง
ของมันหนักเราก็บอกมาว่าม้าเข้าไปตอนแรกอ่ะอย่าเพิ่งซื้ออะไรนะถ้ามันล่อตาล่อใจเดี๋ยวเราค่อยเดินแล้วไล่ออกมาทีเดียวแค่ปลากระเฉดก็ล่อไป2 โลแล้วอะ
หิ้วกันแอกเลย
ภาพนั้นนะมวย
นะ
ดูไรเราให้ทุกทีนะ
อุ้ยใคร
ใคร
ภาพที่อยู่ในไร่อะ
ผัก
หมายถึงภาพอะไร
แกอยู่คนเดียวไง
ภาพที่อภคมะ
นี่ก็ไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วไงอยู่นี่อัดรายการกันอยู่นี่บอบเนี่ยปอบเนี่ยโอ้
ตอบ
เพื่อน
แล้วยังจะบอกว่าอยากกลับไปอยู่ในไร่อีกลุงน้อย
ไม่เป็นไรแล้วตอนนี้พี่สบายแล้วน้องไปรับกลับมาแล้วไง
ชีวิตสุดแล้วใช่ไหม
สุดแล้วน้อยสุดตรงนี้แหละ
แค่สามารถทำให้รายการเราคือแกก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะร้องไห้ได้นะ
ไม่มันนึกถึงมันนึก
ไม่เข้าใจ
ห้ามพูดอีกนะอ่ะกินโอเลี้ยงปลอบใจก่อน
แค่ปอนหน่อยดิ
โอ้
แต่เนี่ยแหละอยู่กับหลานดีแล้วค่ะ
อยู่กับหลานบางทีก็เกรงใจมันทำอะไรไม่ได้เต็มที่เห็นเพชรมันจัดฉากนู่นฉากนี่เราก็
อ่ะ
อ๋ออยาก
ช่วยไม่
อ๋ออยากช่วย
ช่วย
คือเอาอย่างนี้แกพูดอะไรอะต้องตีความอีกทีนึงเว้ยนึกว่าอยู่แล้วแบบไม่100%
นึกว่าแบบแกอยู่แล้วแกไม่สะดวกอ๋อแกหมายถึงว่าแกอยู่แล้วช่วยอะไรไม่ค่อยอย่าคิดอย่างนั้น
แก เกรงใจ แค่เฝ้าบ้านให้ก็มีบุญ
ไม่โบเคยบอกมาแล้วว่าถ้าโบซื้อบ้านโบก็ไม่รู้จะอยู่กับใครเพราะว่าถ้ามีลุงน้อยอะถึงแม้ว่าไม่ค่อยได้เจอกันในบ้านอะแต่อยู่เหมือนคนไม่ได้อยู่ด้วยกันนะเพราะว่าโบแบบตอนเย็นโบก็จะกลับดึกอะไรอย่างเงี้ย
ต่างคนต่าง
ใช่ต่างคนต่างอยู่แต่โบชอบนะโบชอบอยู่คนเดียวอยู่แล้วลุงน้อยก็ชอบอยู่คนเดียวอยู่แล้วนะไม่แต่โบอะโบไม่อยากอยู่คนเดียวเพราะโบกลัวแบบสมมติว่าถ้าเกิดเราได้ยินเสียงแก๊กอะไรอะแล้วมันมีคนอยู่ด้วยอะมันจะอุ่นใจเว้ยแต่ถามว่าชอบอยู่คนเดียวชอบอยู่คนเดียวอยู่แล้วแต่มันต้องมีคนนึงที่อยู่แล้วมันอุ่นใจว่าแบบเอ้ยอย่างน้อยมันมีเพื่อนอยู่ในบ้านนะ
คุณตลกอ่ะคือม้าไปช่องแจ้แล้วลุงน้อยไปช่องแจ้เว้ยแล้วโบเพิ่งรู้ว่าแบบอู้สองคนนี้อยู่ในช่องโบเนาะแจ้พูด keyword แค่สั้นๆอ่ะให้พูดแบบอ่ะสมมติว่าเป็นสินค้าหมูยออ่ะหมูยออร่อยเด้งดึงกรุบกรอบเคี้ยวสู้ฟัน
หมูดอ
หมูดอ มั่วอย่าแกล้งดิทำให้รายการเราไปใหญ่เลยนะนี่ไม่ใช่รายการตลกนะรายการกินนะพี่น้องเอ้ยน้องสาว
แล้วโบเพิ่งมาคิดได้ว่าอะไรวะโอ้สองคนนี้อยู่ช่องโบเนาะแล้วโบ control ยังไงวะคือตอนไปอยู่ช่องเจ้อะ
เอาใหม่พูดใหม่ดิ
แกพูดอะไรไม่ได้เลยเข้าใจป่ะแล้วโบก็เลยแบบโอ้โบเหนื่อยแทนเจ้ว่ะคือเหนื่อยในที่นี้แบบเล่นกันนะแบบโอ้ยเหนื่อยว่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาคิดอ๋อสองคนนี้อยู่ช่องเรานี่ว่ะ
พูดใหม่ดิพูดใหม่ดิ
หมูยออร่อยเคี้ยวหนึบสู้ฟัน
หมูยออร่อยเคี้ยวหนึบคู
โอ้ไม่ได้เรื่องมั่ว
มันต้องซ้อม
เขาผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพดีเป็นเนื้อสัตว์ที่ได้รับคุณภาพ
เขาผลิตจากเนื้อสัตว์คุณภาพดีได้คุณภาพ
อันนี้ถือว่ายังได้ใจความ
แค่นั้นแหละ
ล่าสุดคือแกชอบบ่นว่าแบบมารู้ตัวดีคือสไตล์แม่ๆ
จะแบบให้ลูกสนใจนิดนึงแต่จะพูดจาแบบนี้คือมารู้ตัวดีเว้ยว่ามาเป็นไรถ้าเป็นอะไรก็อยู่กันดีๆแล้วกันนะคือจะไม่ชอบเลยอ่ะเป็นอะไรก็พูด
โบเข้าใจไหมมันไม่ได้เป็นอะไรมากลัวว่าชีวิตคนเรามันไม่ยั่งยืน
มันเป็นอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าถ้ามาไม่ได้เป็นอะไรอ่ะมาก็ไม่ต้องพูดเรามาเป็นหรือไม่เป็นแกชอบแบบมารู้นะว่าข้างในมาไม่ไหวแล้วมารู้นะว่าข้างในมาเป็นอะไรแล้วเนี่ยคือแบบได้ยินมาหลายครั้งแล้ววันที่ผ่านมาจับเลยไปตรวจสุขภาพตรวจประมาณ30กว่ารายการอ่ะแล้วแม่พูดอะไรบ้างขึ้นมาบนรถไอ้เราก็แบบอุ้ยแม่ต้องเป็นอะไรแน่เลยขึ้นมาบนรถ
ตับม้าปกติอยู่ในปกติเลยไตม้าก็โอเคปอดม้าก็ดีหัวใจนี่เต้นปกติแบบ
และไอ้ที่แกเป็นอะไรข้างในนี่คือแกไปเอามาจากไหนนะคือจะไม่ชอบคนที่แบบว่าถ้าเราเป็นผู้ใหญ่เราก็จะดูแลสุขภาพใช่ป่ะ
เดี๋ยวเป็นภาระลูกหลานไม่เอาไม่บอกมันดีกว่าเรามีก้อนตรงนี้ตรงนี้ไม่เดี๋ยวไม่บอกลูกหลานเราเป็นภาระไม่ได้นะลูกหลานอ่ะไม่ชอบนะคือถ้าลูกหลานมารู้ที่หลังอ่ะแล้วมันสายไปแล้วอ่ะเหมือนทำร้ายลูกหลานนะรู้ป่ะเพราะฉะนั้นบอกไว้แล้วนะถ้ามีอะไรถ้าเกิดรู้สึกว่าไม่สบาย
ไม่ตอนนี้รู้แล้วไงว่ามาปลอดภัยแล้วไงมาไม่เป็นไรแล้ว
ม้าก็โอเคนะลุงน้อยด้วยว่าต้องดูแลทั้งสองคน
แต่ถ้าขั้นสุดท้ายเดี๋ยวไปเอง
แกจะชอบพูดอันนี้ลุงเราต้องตบน้องสาวแล้วล่ะ โอ๊ย ทุกคนสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากทานหมูยออร่อยๆนะคะเด้งๆนะคะได้กลิ่นพริกไทยอ่อนๆนะคะนำเนื้อสัตว์คุณภาพดีนะคะมาทำเป็นหมูยอให้เราทานแบบนี้นะคะส.ขอนแก่นนะคะก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะคะที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยค่ะโอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ไปแล้วเพื่อนๆสวัสดีครับ